เมื่อเกิดสงครามและเหล่าชายหนุ่มถูกเกณฑ์ทหารไปรบเหล่าสตรีขี้เหงาจึงไร้ซึ่งทางออกหวยจึงไปออกที่หนุ่มน้อยวัยกำลังโตและเป็นหน้าที่ของเขาที่จะสนองตัณหาเหล่าหญิงสาวพวกนั้นสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้เรามีหนังเก่าจากปี หนึ่งเก้าแปดหก มาให้ชมกันกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า What Every French Woman Want เรื่องราวของหนุ่มน้อยวัยอยากรู้อยากเห็นที่อยากจะเปิดประสบการณ์และดูเหมือนโชคชะตาก็จะอยู่ข้างเขาและเรื่องราวของหนุ่มน้อยผู้โชคดีคนนี้จะเป็นยังไงถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาในชนบทของประเทศฝรั่งเศสหนุ่มน้อยโรเจอร์ที่จากบ้านไปเรียนต่อมาหลายปีก็เดินทางกลับมาที่บ้านคุณป้าแม่บ้านที่มีชื่อว่ามุลเลอร์ที่กำลังขับรถม้าพาเขากลับบ้านอยู่นั้นก็ดูเหมือนจะมีหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่ไม่ใช่น้อยและเด้งดึงดังดึงดูดความสนใจของพ่อหนุ่มโรเจอร์แต่พอโดนจับว่าแอบดูพ่อหนุ่มโรเจอร์ก็ได้แต่เขินอายไม่นานนักรถม้าของเขาก็กลับมาถึงที่คฤหาสน์เรียกว่าบ้านโคตรรวยใหญ่ไซส์พระราชวังคุณแม่ของเขากับคุณน้ามาร์กาเร็ตก็ออกมาต้อนรับรวมทั้งสาวใช้ทรงโตที่มีชื่อว่าเออร์ซูล่าก็ออกมาช่วยยกกระเป๋าแล้วก็ถามโรเจอร์ว่าไม่กลับบ้านมานานหลายปีเลยยังจำเธอได้ไหมโรเจอร์ก็บอกว่าแน่นอนสิใครจะไปลืมของดีขนาดนี้นอกจากนั้นยังมีเพื่อนของพ่อเขาอย่างคุณแฟรงก์ก็ออกมาโบกมือต้อนรับโรเจอร์อีกด้วยโรเจอร์เข้ามาในบ้านก็ได้เจอกับเบอร์ท่าน้องสาวสุดที่รักของเขาที่ดูเหมือนจะคิดถึงพี่ชายและไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีหลังจากเปลี่ยนชุดเรียบร้อยสองพี่น้องก็ออกไปเดินเล่นกันและดูเหมือนโรเจอร์ก็จะมาเจอกับป้าแม่บ้านมุลเลอร์อีกแล้วตอนนั้นผัวแก่ของเธอก็เดินผ่านมาพอดีเธอก็ทำหน้าละเหี่ยใจดูเหมือนอีผัวแก่คนนี้จะเตะปี๊บไม่ดังซะแล้วตอนนั้นป้ามุลเลอร์อยากจะยิงกระต่ายเธอก็ถกกระโปรงขึ้นมาสร้างความประหลาดใจให้กับหนุ่มน้อยโรเจอร์ไม่ใช่น้อยโรเจอร์ก็เดินเล่นต่อมาและเขาก็ได้ยินเสียงใครหัวเราะคิกคักอยู่ในพงหญ้าเขาก็ไปแอบดูและได้เห็นว่าเป็นเออร์ซูล่ากำลังกินโซยตีหมี่เกี๊ยวกับคนงานชายในไร่เออร์ซูล่าเห็นโรเจอร์แอบมองก็ไม่ได้เขินอายแต่อย่างใดพร้อมกับกล่าวทักทายอรุณสวัสดิ์กันอย่างสบายใจแต่เป็นทางหนุ่มน้อยโรเจอร์ต่างหากที่ขี้อายแล้วก็รีบวิ่งหนีไปนี่เขาทำอะไรกันล่ะกูไม่เคยเห็นที่โต๊ะอาหารคืนนั้นโรเจอร์ก็ไปสะดุดตากับ maid สาวที่ชื่อว่าเอเลนทางด้านคุณแฟรงก์ก็ถามแม่ของโรเจอร์ว่าแฟนหนุ่มของลูกสาวคนโตอย่างอลิซาเป็นยังไงล่ะเป็นคนที่ดีไหมอีแม่ก็ดูเหมือนจะภูมิใจในตัวของว่าที่ลูกเขยคนนี้เป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นถึงผู้กองในกองทัพอากาศที่รูปหล่อแถมมียศมีศักดิ์อีสาวน้อยเบอร์ท่าได้เห็นรูปพี่สาวถ่ายกับว่าที่ผัวก็หัวเราะคิกคักอีแม่ก็เลยเรียกพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงเธอเป็นสาวชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าเคทอีแม่ก็รีบสั่งให้พาตัวเบอร์ท่าไปนอนหนุ่มน้อยโรเจอร์กินเสร็จก็ขอตัวไปนอนเหมือนกันเขาก็ไปจูบแก้มลาคุณน้ามาการเลตแต่ดูเหมือนเธอก็จะมีอาการห่วงเนื้อห่วงตัวต่อมาขณะที่โรเจอร์เปลี่ยนชุดกำลังจะนอนแล้วเชียวเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากที่โถงทางเดินเขาไปแอบดูและได้เห็น maid สาวอย่างเอเลนกำลังโดนชายปริศนาดึงเข้าไปกระซวกขณะที่ประตูก็กำลังเปิดค้างอยู่โรเจอร์กลับมาที่เตียงแล้วก็ได้เห็นว่าน้องสาวก็ขอมานอนด้วยเพราะว่าเธอนั้นคิดถึงพี่ชายแล้วก็อยากจะคุยกันต่อ เบอร์ธาก็ถามโรเจอร์ว่ารู้ไหมว่าน้ามาร์กาเร็ตนั้นเขายังเป็นสาวบริสุทธิ์เธอแอบไปได้ยินแม่คุยกันและบอกว่าน้ามาร์กาเร็ตนั้นเขากลัวผู้ชายโรเจอร์ก็สงสัยว่าทำไมน้ามาร์กาเร็ตนั้นไม่ชอบพี่แฟรงค์เพื่อนพ่อเขาเบอร์ธาก็บอกว่าเฮียแฟรงค์นั้นเขาเป็นคนแปลกๆคุยกันได้แป๊บเดียวพี่เลี้ยงสาวอย่างเคสก็มาตามเธอไปนอนวันต่อมาสองพี่น้องก็ออกไปเดินเล่นกันอีกแล้ววันนี้เหล่าสาวใช้ในบ้านก็เดินมาพักกันอยู่ที่ริมคลองเออร์ซูล่าและเอเลนก็ถามป้ามุลเลอร์ว่าผัวเธอละเป็นยังไงละยังใช้การได้ไหมป้ามุลเลอร์ก็บอกว่าผัวเธอนั้นแก่แล้วนกเขาก็ไม่ขันตอนนั้นพวกไอ้หนุ่มๆคนงานก็มาแซวสาวใช้เออร์ซูล่าก็ไม่กลัวอยู่แล้วมาแซวกูก็เลยโชว์บั้นท้ายไปหนึ่งทีแต่คนที่ตกใจก็ต้องเป็นหนุ่มน้อยโรเจอร์ที่บังเอิญเห็นเข้าโดยไม่ทันได้เตรียมใจต่อมาไม่นานคุณพ่อและพี่สาวของเขาอย่างเอลิซาก็กลับมาถึงบ้านดูเหมือนว่าคุณพ่อของเขาจะทำงานค้าอาวุธให้กับกองทัพและช่วงที่ไม่มีสงครามนี้ก็ดูเหมือนธุรกิจจะซบเซาไปไม่ใช่น้อยต่อมาขณะที่เหล่าคนงานกำลังช่วยกันขนของขึ้นไปบนหลังคาไอ้คนงานชายอย่างอดอฟก็จับได้ว่านายน้อยโรเจอร์นั้นแอบมาดูใต้กระโปรงสาวเออร์ซูล่าเขาก็เลยแกล้งโยนหญ้าแห้งใส่นายน้อยโรเจอร์ซะเลยหลังจากนั้นสองพี่น้องก็พากันไปเล่นที่โบสถ์อีน้องเบอร์ท่าบอกว่าเธอแอบมุดเข้ามาเล่นที่นี่หลายทีแล้วแล้วก็แอบได้ยินความลับจากพวกคนที่มาสารภาพบาปหลังจากเบอร์ท่านั้นออกไปโรเจอร์นั้นก็ยังแอบฟังอยู่และดูเหมือนว่าวันนี้คุณน้ามาร์กาเร็ตจะมีบาปมาสารภาพมาร์กาเร็ตบอกว่าเธอมีความคิดอกุศลกับหลานชายของตัวเองอย่างโรเจอร์ที่ตั้งแต่กลับมาจากเรียนต่อเธอก็รู้ได้เลยว่าเขาเป็นหนุ่มทางแท่งแต่แล้วตอนนั้นเพดานที่โรเจอร์แอบฟังก็เกิดทะลุทำให้หลวงพ่อกับคุณน้าจับได้ว่าเขานั้นมาแอบฟังอยู่ที่บ้านตอนนั้นโรแลนด์แฟนหนุ่มสุดหล่อของเอลิซาก็มาถึงบ้านและทันได้เห็นโรเจอร์กำลังโดนลงโทษหลังจากโดนตีตูดเสร็จน้องสาวเธอก็มาปลอบแล้วก็บอกให้เขานอนหลับฝันดีอย่าคิดมากแต่กำลังจะหลับตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากที่โถงทางเดินอีกแล้วเมื่อเขาออกไปดูก็ได้เห็นว่าสาวใช้อย่างเอเลนกำลังถูกบะโอบะเหมือนเดิมและวันนี้โรเจอร์ยังได้เห็นว่าคุณแฟรงก์ก็มาแอบดูอยู่เหมือนกันโรเจอร์ก็เกิดสงสัยแล้วก็มาถามเออร์ซูล่าว่าใครกันเนาะที่เป็นคนทำแบบนี้กับเอเลนแต่ดูเหมือนเออร์ซูล่าเธอก็จะไม่รู้เหมือนกันหลังจากนั้นโรเจอร์ก็เดินมาที่ห้องใต้หลังคาแล้วก็ได้เห็นว่าคุณแฟรงก์กำลังเอากล้องส่องดูดาวส่องดูอะไรอยู่เขาเห็นโรเจอร์ก็รีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำโรเจอร์ก็รีบมาเบิ่งดูที่กล้องแล้วก็ได้เห็นว่ากำลังมีหนุ่มสาวร่วมรักกันอยู่เมื่อดูเสร็จตอนนั้นโรเจอร์ยังได้เจอหนังสือปลุกใจเสือป่าตกอยู่ที่พื้นห้องโรเจอร์ก็เลยเก็บมาด้วยระหว่างทางที่โรเจอร์เดินกลับไปที่ห้องเขาก็ได้ยินเสียงว่าพ่อแม่ของเขากำลังทำอะไรกันอยู่เขาก็แอบดูที่รูกุญแจแต่ตอนนั้นก็โดนไอโรแลนด์มันจับได้มันขู่ว่าจะฟ้องพ่อแม่เขาแต่โรเจอร์ก็บอกว่าเขายอมทำทุกอย่างวันต่อมาไอโรแลนด์เลยใช้โรเจอร์ไปล้างรถส่วนไอโรแลนด์นั้นก็ไปแสดงความรักกับพี่สาวของเขาโรเจอร์ก็เลยวางกับดักถังน้ำมันไปหนึ่งทีสบายอารมณ์ต่อมาโรเจอร์ก็แอบเข้าไปในเล้าไก่หามุมเหมาะกะว่าจะไปแอบอ่านปลุกใจเสือป่าแต่แล้วตอนนั้นไออดอฟคนงานชายก็เดินเข้ามาพอดีเขาก็ต้องรีบแอบเพราะกลัวโดนจับได้มีหนำซ้ำตอนนั้นสาวใช้อย่างเอเลนก็โผล่มาทางหน้าต่างเพื่อให้อาหารไก่ตอนนั้นไอคนงานชายก็แกล้งปิดหน้าต่างขังตัวเธอไว้ ก็เดินออกไปทำอะไรกับเธออยู่ที่ด้านนอกโรเจอร์เห็นก็กำลังจะเข้ามาช่วยเธอแต่เธอก็บอกว่าไม่ต้องช่วยค่ะนายน้อยปล่อยไว้อีกแป๊บหนึ่งค่ะกำลังเสียวหลังจากนั้นโรเจอร์ก็กลับมาที่บ้านเขาแอบเอาหนังสือปลุกใจเสือป่าไปสลับกับสมุดของพี่สาวเขาแถมโรเจอร์ยังแซวไอโรแลนด์ว่าเป็นยังไงรองเท้าบูทหายเปียกหรือยังไอโรแลนด์โมโหก็เลยฟ้องแม่เขาเรื่องที่โรเจอร์แอบไปดูเขาเมื่อคืนแม่เขารู้เข้าก็รีบไล่เขาออกไปจากห้องต่อมาโรเจอร์ก็เห็นว่าพี่สาวของเขาถูกใจหนังสือปลุกใจเสือป่าเป็นอย่างมากต่อมาหนุ่มน้อยโรเจอร์ก็พยายามจะไปแตะอังสาวเออร์ซูล่าแต่เธอก็ตกกระจายเอาจานฟาดหัวเขาจนแตกเมื่อเธอเห็นว่าเป็นนายน้อยเธอก็เลยเอาผ้ามาเช็ดหัวให้เช็ดไปเช็ดมาก็เอาหนองโพไปถูหน้าแต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นก็มี maid อีกคนหนึ่งเข้ามาทำให้โรเจอร์ต้องรีบวิ่งหนีออกไปหนุ่มน้อยโรเจอร์ยังไม่ลดละความพยายามเขาบอกกับตัวเองว่าวันนี้แหละกูต้องเป็นหนุ่มเต็มตัวให้ได้เขาก็ไปเจอคุณป้ามุลเลอร์แล้วก็เดินสะกดรอยตามเธอไปเขาเข้าไปจู่โจมเธอตอนแรกคุณป้าก็บอกว่าอย่าค่ะนายน้อยแต่ไปไปมาๆก็เกิดอาการเคิมแล้วก็บอกว่าอย่าหยุดแต่ก่อนจะไปสุดทางตอนนั้นคนส่งหนังสือพิมพ์ก็ปั่นรถมาแล้วก็ตะโกนเสียงดังว่าตอนนี้ฝรั่งเศสได้ประกาศสงครามกับเยอรมันแล้วคนก็ตกใจและรีบวิ่งมาดูข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์แต่ดูเหมือนว่าครอบครัวของเขานั้นจะยินดีกับข่าวสงครามเพราะดูเหมือนว่าคุณพ่อของเขาจะขายอาวุธให้กับกองทัพได้อย่างมากมายคืนวันนั้นเองเหล่าคนงานชายในไร่ก็ออกมาล่ำลาสาวน้อยสาวใหญ่กันอยู่เต็มสวนสร้างความหรรษาให้กับหนุ่มน้อยโรเจอร์เป็นอย่างมากเช้าวันต่อมาเหล่าสาวๆก็มาส่งเหล่าชายฉกรรจ์ออกไปรบเมื่อหนุ่มๆทั้งหมดจากไปตอนนี้หญิงสาวทุกคนก็ส่งยิ้มที่มีเลสไนให้กับหนุ่มน้อยอย่างโรเจอร์บ่ายวันนั้นเองแม่สาวเออร์ซูล่าก็ขอร้องให้โรเจอร์นำมาช่วยยกที่นอนโรเจอร์เห็นจังหวะดีก็เลยแตะอังเธอแต่เออร์ซูล่าก็ตลกในความใสซื่อของเขาแต่ไหนๆช่วงนี้ของขาดสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้สมลาห้าเฮกันเรียบร้อยหลังจากหนุ่มน้อยโรเจอร์เสียความบริสุทธิ์เขาก็บอกว่าเขานั้นรักเออร์ซูล่าและอยากจะแต่งงานกับเธอแต่เธอก็หัวเราะในความใสซื่อของเขาแล้วก็บอกว่านี่จะเป็นประสบการณ์ที่ดีของนายน้อยก็เท่านั้นเองหลังจากเสร็จกิจน้องสาวเขาก็มาชวนเขากลับไปที่บ้านขณะที่แม่ของเขากำลังสารภาพบาปอยู่กับบาทหลวงโดยที่บาทหลวงกำลังให้คำแนะนำกับแม่ของพวกเขาว่าให้เธอนั้นให้ความสุขกับสามียังไงสองพี่น้องได้ยินก็หัวเราะคิกคักแม่เขาจับได้ก็ต้องรีบไล่ออกไปต่อมาขณะที่พี่เลี้ยงสาวชาวอังกฤษอย่างเคสกำลังนั่งหวีผมอยู่ที่ริมน้ำอีหนุ่มโรเจอร์ก็ดำน้ำมาอย่างกระตะเข้ทำให้เคสนั้นตกใจไม่ใช่น้อยโรเจอร์ก็ถามเคสว่าเขาไม่เคยเห็นเคสมาที่ริมน้ำเลยเคสก็บอกว่าสมัยก่อนเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะมีผู้ชายอยู่เต็มไร่แต่ตอนนี้ผู้ชายไปหมดแล้วเธอก็เลยมานั่งหวีผมริมน้ำโรเจอร์ก็บอกกับเคสตรงๆว่าเธอนั้นสวยโดนใจพร้อมกับขึ้นจากน้ำโชว์มะเขือยาวที่ใหญ่เกินวัยเคสเห็นก็อดใจไม่ไหวในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ออดออดกันเป็นที่เรียบร้อยต่อมาเอลิซาพี่สาวของโรเจอร์ก็วิ่งเอาข่าวหนังสือพิมพ์มาโชว์ให้พ่อแม่ของพวกเขาดูว่าโรแลนด์คู่มั่นของเธอนั้นเป็นนักบินที่ฝีมือเก่งกาจสามารถยิงเครื่องของฝ่ายตรงข้ามตกไปได้หลายลำตกดึกคืนนั้นเคสกับมาร์กาเร็ตก็แอบมาดูพ่อแม่ของโรเจอร์กำลังทำอะไรกันอยู่ในห้องนอนตอนนั้นโรเจอร์ก็มาขอร่วมวงด้วยแต่ดูเหมือนตอนนี้หนุ่มน้อยนั้นจะใจกล้าเขาแอบเปิดประตูเข้าไปเข้าไปนั่งชมอยู่ที่เก้าอี้พอเขาเห็นก็ตกใจโรเจอร์ก็เดินออกมาแบบ cool ๆดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะกลายเป็นชายหนุ่มเต็มตัว หนังตัดมาคุณน้ามาร์กาเร็ตกลับมาที่ห้องนอนก็ต้องพบว่าตอนนี้โรเจอร์นั้นมารอเธออยู่เขาบอกกับน้าว่าเขาอยากจะให้น้าจูบเขาด้วยความรักแบบตอนที่เขายังเด็กน้ามาร์กาเร็ตก็ไล่เขาออกไปไม่อย่างนั้นเขาจะฟ้องแม่แต่ก่อนที่โรเจอร์จะออกไปเขาก็ได้ยินเสียงใครเดินมาปรากฏว่าเป็นคุณแฟรงค์กำลังมาอ่านบทกลอนความรักที่เขียนถึงมาร์กาเร็ตแต่ในขณะที่แฟรงค์กำลังอ่านกลอนอยู่นั้นโรเจอร์ก็ค่อยๆจูงมือคุณน้ากลับไปที่เตียงแล้วก็หันรูปปั้นพระแม่มารีเข้ากำแพงจากนั้นทั้งสองคนทำอะไรกันผมก็คงไม่ต้องพูดวันต่อมาโรเจอร์ก็เห็นว่าคุณแฟรงค์ถือกล่องอะไรบางอย่างเขาตามขึ้นไปและเห็นว่ากล่องนั้นก็เป็นภาพนูดโรเจอร์ก็เลยถามคุณแฟรงค์ว่าทำไมเขาไม่ไปลองกับผู้หญิงจริงๆแฟรงค์ก็บอกว่าเขานั้นเป็นคนขี้อายคืนวันนั้นสาวใช้ยกน้ำชาอย่างเอเลนก็กำลังยกน้ำชามาและโรเจอร์ก็เห็นว่าตั้งแต่เหล่าคนงานชายจากไปเธอก็ไม่โดนปูยี่ปูยำทำให้โรเจอร์รู้ว่าคนที่ทำแบบนั้นกับเธอไม่ใช่พ่อเขาหรือว่าจะเป็นคุณแฟรงค์เอเลนบอกกับโรเจอร์ว่าสงสัยว่าจะเป็นผัวของคุณป้ามุลเลอร์แต่โรเจอร์ก็เถียงว่าคุณป้ามุลเลอร์บอกว่าผัวเธอนั้นใช้การไม่ได้แต่เอเลนก็บอกว่าสงสัยคุณลุงจะทำได้กับคนที่เธอรักก็เท่านั้นและก่อนที่สาวใช้อย่างเอเลนจะออกไปโรเจอร์ก็ได้เสิร์ฟไส้กรอกฝรั่งเศสให้เธอกินที่ประตูแบบที่เธอชอบทำวันต่อมาโรเจอร์ก็เห็นว่าพี่สาวของเขากำลังขี่ม้าเข้าไปในคอกโรเจอร์ก็ตามเข้าไปเสนอตัวว่าจะถอดรองเท้าให้แต่เผลอแป๊บเดียวอีโรเจอร์ก็พยายามจะลวนลามพี่สาวเธอพยายามบอกให้เขาหยุดแต่ตอนนั้นคุณป้ามุลเลอร์ก็เดินเข้ามาพอดีทั้งคู่ก็พยายามเงียบเสียงไม่ให้คุณป้ามุลเลอร์นั้นจับได้แต่มืออันซุกซนของโรเจอร์ก็ทำให้พี่สาวของเขานั้นเกิดอารมณ์สุดท้ายทั้งคู่ทำอะไรกันในคอกม้าผมก็คงไม่ต้องพูดอีกแล้วที่ด้านนอกเบอร์ท่าก็เห็นพี่ชายเธอวิ่งออกมาและเธอก็รู้ว่าพี่ชายเธอไปทำอะไรมาอีกแล้วแต่ที่เธอคิดไม่ถึงก็คือคนที่เดินตามออกมาก็คือพี่สาวของเธอนั่นเองคืนวันนั้นเออร์ซูล่ากับเอเลนก็มาใช้บริการโรเจอร์พร้อมกันขณะที่สองสาวเสร็จกิจและกำลังจะเดินออกไปดูเหมือนว่าคุณน้ามาร์กาเร็ตก็จะมาใช้บริการหลานชายเหมือนกันยังไม่ทันไรสาวเคสก็จะเดินตามเข้าไปอีกเออร์ซูล่าเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินตามเข้าไปอีกคนเพื่อไปช่วยแบ่งเบาภาระจากโรเจอร์วันต่อมาโรเจอร์ก็มาปิกนิกกินตับกับพี่สาวเขาในป่าแล้วพี่สาวเขาก็บอกว่าสงสัยว่าเธอจะท้องเธอบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงแต่ทันใดนั้นเครื่องบินของโรแลนด์ก็บินผ่านมาที่หัวพอดีครอบครัวของพวกเขาก็รีบมารับโรแลนด์และมาแสดงความยินดีที่เขาได้เป็นฮีโร่ในการทำสงครามและดูเหมือนตอนนี้เขาจะได้เลื่อนยศซะด้วยระหว่างทางกลับบ้านรถม้าก็ได้ขนส่งคนงานชายที่ไปสงครามมาและดูเหมือนตอนนี้ไอ้ดอฟฟี่ที่เคยเป็นหนุ่มแข็งแรงก็จะขาเป๋จากการไปสงครามบางคนก็ตาบอดแต่ดูเหมือนว่าผัวของคุณป้ามุลเลอร์นั้นจะเสียชีวิตตกดึกคืนนั้นเออร์ซูล่าก็แอบไปหาโรเจอร์แล้วก็บอกว่าเธอสงสัยว่าเธอจะท้องเหมือนกันโรเจอร์จึงแนะนำให้เธอแต่งงานกับดอฟฟี่แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะบอกว่าตอนนี้ไอ้ดอฟฟี่มันขาเป๋เธอบอกว่าเธอจะแต่งงานกับวาเลนตินถึงแม้เขาจะตาบอดไปข้างหนึ่งแต่เขาก็ยังใช้การได้ก่อนที่เออร์ซูล่าจะจากไปโรเจอร์ก็ได้ขอร้องให้เธอไปหายาทาเล็บสีแดงมาให้เขาขวดหนึ่งและบอกว่านี่เป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วนหลังจากเออร์ซูล่าจากไป คุณน้ามาการเร็ตก็มาบอกโรเจอร์ว่าสงสัยเธอก็จะท้องเหมือนกันโรเจอร์จึงแนะนำให้น้านั้นแต่งงานกับคุณแฟรงค์ที่ดูท่าจะเป็นคนดีและก็หลงรักเธออีกด้วยไม่นานหลังจากนั้นเออร์ซูล่าก็กลับมาพร้อมกับยาทาเล็บสีแดงโรเจอร์ก็รีบวิ่งไปที่ห้องนอนของพี่สาวเขาแล้วก็จัดการแต้มสีลงไปบนที่นอนของเธอเอลิซาเห็นก็พยายามมาห้ามแต่โรเจอร์ก็อธิบายกับเธอว่าเธอต้องเผด็จศึกพ่อหนุ่มโรแลนด์ให้ได้ในคืนนี้พี่สาวเขาฟังก็เข้าใจแผนการแล้วก็แยกย้ายกันไปโรเจอร์กลับมาที่ห้องแล้วก็จูงมือน้ามาการเร็ตเพื่อเอาตัวเธอไปส่งที่ห้องของคุณแฟรงค์ทางด้านอลิซาก็พาแฟนหนุ่มโรแลนด์ขึ้นมาพร้อมกับเกลี้ยกล่อมว่าตอนนี้ไม่ต้องรอแต่งงานแล้วกำลังอยู่ในช่วงเวลาสงครามเรามาทำลูกกันเลยดีกว่าทางด้านโรเจอร์ก็มาเคาะประตูห้องของเคทเพื่อมาถามว่าเธอท้องหรือเปล่าเธอก็บอกว่าเธอไม่ท้องก็เป็นอันว่าตอนนี้พ่อหนุ่มน้อยได้แก้ไขสถานการณ์เรียบร้อยแล้วและดูเหมือนคืนนี้น้ามาการเร็ตก็จะตกเป็นของคุณแฟรงค์และพี่สาวเธอก็จะได้มีอะไรกับโรแลนด์หลังจากนั้นไม่นานทั้งสามคู่ก็ได้แต่งงานกันที่โบสถ์น้ามาการเร็ตแต่งกับคุณแฟรงค์พี่สาวเขาก็แต่งกับโรแลนด์และเออร์ซูล่ากับวาเลนตีนหนุ่มตาบอดหลังจากนั้นโรแลนด์ก็จากไปร่วมรบสงครามอีกครั้งทางด้านหนุ่มโรเจอร์ที่กำลังจะกลับไปเรียนต่อสาวๆทั้งสามคนที่กำลังท้องอยู่ก็มาส่งเขาพร้อมกับบอกว่าพวกเธอถ้าลูกออกมาเป็นผู้ชายก็จะให้ชื่อว่าโรเจอร์โรเจอร์บอกกับเออร์ซูล่าว่าถ้าเบื่อๆก็มาเยี่ยมเขาในเมืองได้แต่เออร์ซูล่าก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าไม่แน่อีกไม่กี่ปีเขาก็คงลืมพวกเธอแต่โรเจอร์ก็บอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ตอนนั้นพ่อเขาก็เรียกไปขึ้นรถตอนนั้นโรเจอร์ก็ได้เห็นว่าสาวใช้อย่างเอเลนก็ท้องเหมือนกันแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องมีสามีและเชื่อว่าเธอจะดูแลลูกของเธอได้ก่อนจากไปแม่ของโรเจอร์ก็เตือนว่ากำลังแตกเนื้อหนุ่มระวังพวกสาวๆในเมืองไว้ล่ะไอโรเจอร์ก็ได้แต่ยิ้มกลุ่มในความไม่รู้อะไรของแม่เขาสุดท้ายโรเจอร์ก็นั่งรถจากไปพร้อมกับหันหลังกลับมามองเหล่าหญิงสาวที่มอบประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตและหนังเรื่อง What Every Fine Woman Want ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของหนุ่มน้อยอย่างโรเจอร์ที่ดูเหมือนว่าจะได้หมดไม่สนว่าเป็นญาติใครสำหรับภาพยนตร์เรื่อง What Every Fine Woman Want ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนนสุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ